ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ เอามือนี้พ่อแต้มจะพามาติดตามเลขล็อกหัวโอ้ <laughs> เลขล็อกสูตรลับเนาะครับเนาะมาด่วนๆนะครับ กับ เอฟ ซี รอคอยเนาะครับเนาะ ครับ หวยล็อกสูตรลับ ครับ เอฟ ซี วันที่หนึ่งตุลาคม หกห้าเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันครับ เอฟ ซี มาใหม่ๆสดๆด่วนๆเนาะครับเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบ นี่ครับ เอฟ ซี สิบเอ็ดหาง วันนี้เดี๋ยวพ่อแต้มสี สิตัดให้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะมันมันหลาย เอา โอ้พ่อแต้มเขียนสองอันเทือตัวนี้ เก้าแปดพ่อแต้มเขียนผิด <laughs> ทั้งเบิดทั้งมวลสิบเอ็ดหางคือเก่าครับ เอฟ ซี เดี๋ยวพ่อแต้มก็สิมาตัดออกอีกคืองวดก่อนเนาะครับเนาะ เลขที่ไม่น่าจะมาด้วยกัน พ่อแต้มสิตัดเด้อครับเด้อ หกหนึ่งนี่ตัดครับ เอฟ ซี เก้าเจ็ดตัด เก้าแปดพอเตรียมตัด สองหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่ง สี่สอง นี่ แต่ว่าเลขพอเตรียมก็มาหากับสอง ก็บ่เคยมานำกันจักเทื่อเด้ครับ เอฟ ซี หรือมันสิมางวดนี้นี่นึกว่าพอเตรียมนั่งคิดอยู่นี่ครับ เอฟ ซี ตัดบ่หาสองนี่ เพราะเลขเลขพอเตรียมนั้นมันได้หาหากับสอง พอเตรียมตัดเด้อครับหาสองนี่เพราะว่า เอฟ ซี ผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามพอเตรียมก็ได้เห็นเนาะครับเนาะเพราะว่า งวดนี้มันได้สองกับห้า สองกับห้า มันก็น่าจะมาหนึ่งตัว มันบ่เคยมานำกันแม่ครับ เอฟ ซี พอเตรียมตัดไปแล้วสี่ เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แล้วมันมีสูตรหนึ่งของพอเตรียมนี่ได้ เก้ากับสาม เก้ากับสามนี่ก็ไม่น่าจะมาด้วยกันพร้อมนี่ นี่ครับ เตรียมค่อยตัดไปทีละหน่อยให้มันเหลือหน่อยตัวน้อยหน่อยหางลง ครับ เอฟ ซี วันนี้มันจะเหลืออยู่ สามสี่ห้าหกเจ็ด เหลืออยู่เจ็ดหาง เจ็ดหางหลายบ่ครับ เอฟ ซี ก็คือคือเก่าเด้อ เอฟ ซี เด้อเวลาเฮานั่นเฮาก็กลับตัวพร้อม งวดก่อนมันเข้ามันมาสามศูนย์เนาะครับเนาะแต่ว่าเลขมันออกศูนย์สามออกตัวกลับ แต่ว่า เอฟ ซี ในนี่มักตัวใดก็ ก็กลับตัวพร้อมเนาะครับเนาะ วันนี้พ่อแต้มสิเอาซ้ำนี่แล้วตัดให้ซ้ำนี่แหละก็ถือว่า เหลือบ่หลายเดี๋ยวพ่อแต้มเขียนไว้ข้างลุมนี่เนาะครับเนาะมันมันสิสิมั่วกัน มันสิเหลืออยู่สองหนึ่ง สี่หนึ่ง แปดหนึ่ง สี่สอง เก้าสอง เก้าห้า นี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เหลืออยู่หกหางครับ เอฟ ซี มาในตัวเด่น ตัวเด่นเนาะครับในนี้เนาะ พ่อแต้มขอเอา ติดหนึ่ง ติดสอง เกือบเบิดพอดี เอฟ ซี นี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งพอ พอแต้มเน้นให้สามหางนี่ ส่วนเก้านี่พ่อแต้มไปมักล่างนี่ เก้าหาหาเก้านี่พ่อแต้มมักล่าง นะครับ แต่ว่าเลขสูตรนี้ เอฟ ซี ก็ระวัง เพราะว่าลังเทือมันมาล่างนี่ครับ เออล่างก็มาได้เด้อครับเด้อบ่ว่ามาตำบลเด้อ ครับแต่ว่าล่างนี่ก็สีมา โดนๆมาเทื่อนึง นี่ครับ หวยล็อกสูตรลับเนาะครับเนาะแต่ว่าได้นี่ เอฟ ซี แคปเอาไว้เด้อครับเด้อเอาไปเบิ่งเบิดเลยก็ได้ นะครับเนาะ มีมีสิบ สิบเอ็ดหางคือเก่าแต่ว่าส่วนพอเตรียมตัด สรุปลงมาแล้วเหลือแค่นี้ ครับ เอฟ ซี ครับสัตว์บ่ครับ สัตว์อยู่เนาะหวยล็อกสูตรลับมาด่วนๆ ครับเดี๋ยวแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะส่วนพอเตรียมตัดแล้วเหลือหกหาง ครับกลับตัวน้ำเนาะ เอฟ ซี เนาะอย่าว่าบ่กลับตัวเด้อครับเด้อ ส่วนพ่อแต้มเน้นให้ก็มีสองหนึ่งสี่หนึ่งสี่สอง หกตัวนี้ก็ เอฟ ซี มักตัวใดก็เอาไว้ หรือเอาทั้งเบิดนี่ก็ได้เนาะครับ เอฟ ซี มันหลายหาง เพราะว่าพ่อแต้มมันว่ามันหลาย ครับงวดก่อนงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มตัดให้ก็ถือว่า ผ่านเนาะครับเนาะ ผ่านอย.อยู่ <laughs> <laughs> เอางวดนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละนี่หกหางนี่แหละครับ เอฟ ซี พ่อแต้มขอเน้นย้ำจริงเนาะครับเนาะอย่าลืมกลับตัวนำครับ เอาแคปแคปแคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี นี่คือสูตรลับหวยล็อก สูตรล็อกหวยลับเนาะครับเนาะวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านี่ เอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันครับ เอฟ ซี มักทั้งเบิดก็เอาทั้งเบิดก็ได้กลับตัวความขันบ่มักซุ่มบ่เตรียมเด่นให้นี่นั่นล่ะพอเตรียมตัดออกไปแล้วเอาสัตว์เนาะครับเนาะเห็นเนาะเอาแคปหน้าจอเบิ่งเด้อครับเด้อเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกัน ผิดพลาดเฮาก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะแต่ว่าเลขสูตรนี้ก็เข้ามาดีอีหลีงวดก่อนพอได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นสามศูนย์ออกศูนย์สามครับเอานี่ละสรุปแล้วก็มีซ้ำนี่เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขอขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มแต้มขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายกะขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะวันที่หนึ่งตุลาคมก็ขอให้โชคให้มานถูกหวยรวยเงินกันเนาะ เอฟ ซี เนาะครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็พ่อแต้มมีแค่นี้เนาะครับเนาะขอ เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีมีชัยถูกหวยรวยเงินกันครับเนาะเอาขอกราบสวัสดีครับผม